ทีมซาตลาวอยุ1 9เกได้หับเงินอัพซีดลายกว่า3พันล้านกีดหลังจากทีนักกีฬาบันเตทีมซาตลาวหุนอายุเกิน1 9ปีที่ไปแข่งขันบันเตซิงแซมแห่งศาสตร์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียและสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าอันดับสองเดินทางกลับมาฮอดโซปโปลาวในตอนค่ำของวันที่17กกฎาลม2 0 2 2ที่สนามบินซากนวัตไต โดยให้การต้อนรับของท่านพุทธิมาลวงศ์รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาท่านวิเพศสีหะจักประธานสาพันธบันเตแห่งสาตราลาวพร้อมด้วยคณะและมวลสวนต้อนรับอย่างอบอุ่นต่อมาในตอนเช้าของวันที่18กว่กาคก2,022คณะครูฝึกนักกีฬาทีมชาติลาวหุ่นยุต์โบ,บกเกิน19ปีคณะนำกระทรวงศึกษาธิการแลกีฬาคณะบริหารงานสาพันธบันเตแห่งสาตราลาว ได้เดินทางไปกราบไวสกักราบูซาห้ปันประธานไกซอนภูมิหารพระธานดวงเวียงจันทร์เจ้าฟาง,งุ่มและเจ้าอนุวงศ์มาในตอนบ่ายข้องวันที่ก9กรกฎาคม2022อยูทีห้องวาการสำนักงานนายกรฐมนตรีจรึงมีพิธีประดับเหรียญใส่ให้ง,งานสำนซองให้คณะนำนคณะครูฝึกและนักกีฬาทีมชาติลาวหุนายุบโเกิน19ปีที่ได้ฮองแซมการแข่งขันบันเตสายซินแซมอาเซียน หุ้นอายุโบเกิน19ปีอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียโดยคข้าร่วมของท่านวันคัมบิพะวันนายกรัฐมนตรีแฮงโซปปลาวท่านพุทธิม,มาลาวงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาท่านวิเพชสีหจักประธานสาพันธ์บันเตนแห่งซาดลาวคณะบริหารงานสาพันธบันเตแห่งซาดลาวคณะนำคณะคู้ฝึกและนักกีฬาถิมนซาดลาวหุ้นอายุโบเกิน19ปีพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและซื่อนสลชน ท่านพุทธิมลาราวงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการในกีฬาเมนได้รายงานโดยย่อของผลสาเร็จในการแข่งขันบันเตะสิงแสมแห่งส,สาต์อาเซียนอยู่ทีประเทศอินโดนีเซียหลังจากนั้นได้มีพิธีประดับเหรียญใส่ให้งานซําซองให้กับคณะนำคณะผู้ฝึกและนักกีฬาจำนวน37ท่านโดยแมนท่านพันคำวิภาวรนเป็นผู้มอบและในโอกาสเดียวกันท่านพันคำวิภาวรนนายกรัฐมนตรีแห่งโซโบาาว ได้ก้าวยน่ยงอสมเสยต่อผลําจของคณะนักผู้ฝึกและนักกีฬาทีมชาตลาวุ่นอายุโบเกิน19ปีที่ได้ห้องแซมการแข่งขันบันเตะสายซิงแซมอาเซียนหุ่นอายุโบเกิน19ปีอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียพิเศษไปกว่านั้นผู้นินสัญซญอนก็ได้หับรางวัลหวขักซาประตูดีเดน่นผลงานดังกล่าวแมนสามารถสร้างซอเสียงให้เก่ประเทศชาสตร์และนำความสุขมาสู่แฟนบ้าน รัฐบาลจึงได้มอบเหรียญใสให้งานสำซ่งองเพื่อเป็นการสร้างพลงานมาสู่ประเทศชาติจันทวีัยคุณทุมพรก็ได้ต่างหน้านาักกีฬาขึ้นกล่าวแสดงความหู้บุญคุณ,คณและขอบใจเป็นอย่างสูงมาอย่างการนำพรรครัดสราผ่านบันเตนาแห่งชาตรลาวคูฝึกและทุกภาคส่วนของสัางคมที่เฮตให้พวกเขามีพลงานที่ดีในมือและพวกเขาก็ให้คำมั่นสัญญาจะสืบโตมูลเสือ้อและนำเอาบทเรียนประสบการณ์ที่ได้มาเพื่อพัฒนาตนเองและมู่คณะให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แกสาวนุ่มลาวหันมาหักการลินกีฬาเพื่อสร้างสื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติในพุ้งงานที่ยัดมาได้นี้ก็ได้มีผักส่วนหัวหน่วยธุรกิจผักส่วนบุคคลได้มอบเงินอัดซีดให้แกนักกีฬาสุดนี้โดยหอดเงินล่าสุดเมนยูที3,187ล้านกว่ากีบหรือเท่ากับ7ลน7แสนกว่าบาทซึ่ง, 3, างสาพันบัเตแห่งซาลาวคอ,อยยังยืนว่า หยดเงินอัดซีทั้งหมดแมนได้มอบให้คณะนักกีฬาและผููฝึกทีมซาลาวหุนอายูุบกเกิน19ปีโดยกงโดยว่ามีการหักออกมานำใสเพื่อเบียกงานอื่นอย่างเด็ดขาดส่วนการกะเกียมทีมชาตเข้าห่วมการแข่งขันทุกๆรุ่นทุกๆรายการแมนนำใสงบประมาณของซาพันบานเตแห่งซาลา่า100%และสำหรับการเข้าห่วม AFC u าวอาเซียนคัพแมนการแข่งขันระดับอาซีที่มีทีมชาตทั้งหมด44ประเทศเข้าห่วม ซึ่งเราเฮาจะได้เป็นเจ้าภาพหอบคัดเลือกโคงกลุ่มซีรวมมี5ประเทศในกลุ่มคือญี่ปุ่นเยเมนปาเลสไตน์กวมและโซปกลาวในานามโซปกลาวพวกเฮาได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพทรงก็เป็นการนําไปงบประมาณของสาพันธบาเตแห่งชาตลาทั้งหมดในการจัดเกียมทีมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนอกนั้นนะักกีฬาที่จะเข้าร่วมหับไซซาดในการแข่งขัน AFC ซียูซาวอาเซียนครัพ2023 ก็จะนำไซทับนักกีฬาจากทีมชาติยู19เป็นกำลังหลัก